สวัสดีครับพบกับผม Blink Blink Drive นะฮะ วันนี้ก็เอาน้อง Polar ออกมาวิ่งกลางหิมะนะครับ สังเกตว่า <laughs> ถนนเมื่อวานยังเป็นแฉะๆอยู่เลยนะ วันนี้กลายเป็นน้ำแข็งหมดละ อันนี้ก็คือเราต้องอยู่ตรง stop sign ก่อนนะครับ แล้วก็ไป
เบาๆช้าๆ
เบาๆสิเฮ้ยทำไมเสียวรถมันสไลด์ยังวะ
เออเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งไง
อ่าใช่ใช่
เอาไงเปลี่ยนใจกลับบ้านไหม
ไม่ไม่ไปดิขับขับขับวนรอบนึงแล้วก็กลับอ๋อ
ไม่ อุ๊ย
ถ่ายไว้ป่ะถ่ายป่ะ
ถ่ายไว้
ถ่ายไว้นะเรา import โคโลราโดมาที่เท็กซัสเลยนะครับผมเราเอาธารน้ำแข็งมาเลยนะฮะเมื่อวานยังเป็นถนนอยู่เลยนะฮะวันนี้ winter storm เข้านะครับผมก็นี่ก็เป็น Winter Storm ในในรอบปีของเท็กซัสนะครับ ในปีที่แล้วก็มี Winter Storm นะครับ ปีนี้ก็มี Winter Storm เหมือนกัน ปีนี้เรามีการเตรียมตัวกันที่ว่าเราชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าไว้เต็มพิกัดเลยนะฮะ ถ้าเกิดจะมีเหตุการณ์เหมือนปีที่แล้วขึ้นมาก็คือไฟดับประมาณ สี่ถึงห้า วัน เราก็จะสามารถเข้ามานอนรถได้นะครับ แต่เผอิญปีนี้ก็อย่างที่เห็นคือตกแค่ประมาณ สี่ วันเองเดี๋ยวก็หยุดตกละ แล้วก็อากาศก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับผม ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาฟาเรนไฮต์หรือเท่ากับลบหกองศาเซลเซียสนะครับ ปีที่แล้วประมาณลบสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ แล้วเราก็มีไฟใช้อยู่ประมาณ สอง วันกว่าๆครับ แล้วเขาก็ตัดไฟเราเลยนะฮะ แล้วก็ให้เขตอื่นได้ใช้ไฟนะฮะ แต่ปีนี้รู้สึกว่ามีการจัดการบริหารไฟที่ดีขึ้นนะครับ ไฟบ้านเราก็เลยไม่ดับ แต่นี่คือเรามาขับรถ survey รอบๆกันเล่นๆนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอืมอืมในเมื่อช่วงนี้หิมะตกนะฮะ เราก็ต้องเปิดโหมดซานต้า Jingle Bell กันนะครับผม สเปซออกไป โหมด Jingle Bell นะฮะ วิธีการใช้งานก็เป็นอย่างนี้นะครับ เปิดตรง Toy Box นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงซานต้านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปซ้ายหรือขวาคะ
ไปขวาดีกว่ากลับบ้าน
ไปขวาเนาะกลับบ้านเนาะ อ่า เวลาเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะขึ้น หลังจากที่ได้เห็นโควิดคันนั้น drift ในลานจอดรถนะครับ ผมก็ลองเอารถ Tesla Model สาม ตัว Standard Range Plus ก็คือตัวขับหลังเนี่ยนะครับ ลองมาขับดูเพื่อทดสอบพวกระบบช่วงล่างที่จะเกาะถนนต่างๆนะฮะในระหว่างที่มันมีไอซ์หรือ snow ก็ตามนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยตัว Tesla Model สามเนี่ยจะสามารถเกาะถนนได้ดีเลย สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตระหว่างที่ผมเหยียบคันเร่งไปเต็มแรงเนี่ยนะครับ สุดแรงเกิดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ล้อหมุนแบบ spin ไปเลยนะครับ มันจะเป็นการหยุดแล้วก็เร่ง หยุดแล้วก็เร่งเหมือนกับ ล้อพยายามจิกหาพื้นถนนนะครับ พอมี traction ปุ๊บถึงจะเร่งต่อไปได้ แต่ถ้าไม่มี traction เหมือนกับเวลามันล้อฟรีอะไรอย่างงี้นะครับ ตัวรถมันจะทำการหยุดแล้วก็เร่ง หยุดแล้วก็เร่ง ทั้งๆที่เท้าผมเนี่ยเป็นคันเร่งค้างนะครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่าตัวรถเนี่ยมันออกแบบ automatic ให้ช่วยเหลือในการขับขี่ระหว่างที่เราอยู่บนพื้นผิวที่ลื่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง option เลยฮะที่ได้ทดสอบกันจริงๆ แล้วก็รู้สึกเลยได้ว่าการขับขี่รถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model สามเนี่ยให้ความปลอดภัยบนท้องถนนที่เป็นผิวรื่นๆอย่างนี้ในช่วงเวลาที่เป็นหิมะตก หรือว่ามีน้ำแข็งอยู่บนท้องถนนอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมีหิมะตกหรือว่าถนนเป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าเราขับรถ Tesla อยู่แล้ว เราก็เลยมั่นใจในศักยภาพของรถขับเร็วกว่าชาวบ้านเขา อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel Blink Drive เอาไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ฝากกันอีกนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ